สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Alisa Channel นะคะ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ภูทับเบิกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปรีวิวห้องพักให้ดูนะคะ ว่าเราไปพักกันที่ไหนแล้วเป็นยังไงกันค่ะ นี่นะคะจะเป็นจุดที่เราจะพักนะคะ แล้วเขาก็จะมีครัวภูวิวหมอกด้วยนะคะ จะเป็นขายอาหารทั่วไปนะคะ อาหารพวกหมูกระทะแล้วก็อาหารตามสั่งนะคะ แล้วก็มีพวกรายการอาอาหารป่าด้วยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ ตอนนี้เที่ยงกว่านะคะ ประมาณเกือบๆจะบ่ายโมงแล้วนะคะ ยังมีหมอกอยู่นะคะ แล้วอากาศตอนนี้แบบเย็นสบายมากค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ห้องแล้วนะคะ เป็นภูวิวหมอกนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องกันนะคะ ราคาจาก ห้าพันห้าร้อย นะคะ เขาลดให้เหลือ ห้าพัน นะคะ อันดับแรกเราก็จะมาดูวิวก่อนนะคะ ว่าโอ้โห มันคุ้มค่ากับราคาเช่าแค่ไหนนะคะ อันนี้ต่อคืนนะคะ วันนี้เรามากันทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ
แม่หนูไม่กล้าขึ้นพาขึ้นหน่อยหนูเสียว
ขึ้นเลย ก็จะมีเตียงให้นะคะ เตียงใหญ่ ฝั่งนี้จะเป็นสองเตียงนะคะ มีห้องน้ำ มีทีวีให้นะคะ ฟรี ไวไฟ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่น เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงนะคะ อันนี้ถ้ามากันหลายคนเขาก็จะสามารถเพิ่มเตียงได้อีกนะคะ อีกเตียงหนึ่ง แล้วก็ข้างบนก็จะสามารถขึ้นไปดูวิวได้นะคะ ชั้นสอง เป็นชั้นลอยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็นั่งจิบกาแฟ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเตียงคู่นะคะ นอนได้สี่คน ทั้งหมดนะนอนได้แปดคนนะคะ ถ้าไม่เพิ่มเตียง นี่นะคะ มีสองห้องนอนแล้วก็สองห้องน้ำนะคะ ราคาราคาก็โอเคอยู่นะ ห้าพัน วิวสวยมาก ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะคะ อากาศเย็นมาก เย็นแบบเย็นสบายนะคะ ไม่ไม่ถึงขั้นหนาวเนาะ แต่ถ้าตอนเช้า แต่ถ้าตอนเช้าก็คือ เอ่อ คนที่ดูแลที่พักนะคะ เขาบอกว่าจะมีหมอกขึ้นมาเต็มเลย เดี๋ยวตอนเช้าเราค่อยมาดูกันอีกทีเนาะตอนเช้า ดาดฟ้านะคะ ข้างบนก็คือขึ้นมานั่งชมวิวได้นะคะ สวยมาก ของภูวิวหมอกนะคะ จะมีห้องหลายแบบนะคะ ข้างบนฝั่งโน้นนะคะ ก็คือ พักได้สี่คนนะคะ สามพันห้าร้อยค่ะ แต่วิวจะไม่เท่าฝั่งนี้นะ แล้วก็จะเป็น อ่า ห้องข้างล่างนะคะ พันสองร้อยถึงพันห้าร้อยค่ะ พักได้สองคน อันนั้นก็วิวสวยเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะเป็น อ่า บ้านเต็นท์ แล้วก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง นะคะ อยู่ข้างๆนู้นข้างหน้า ข้างหน้าก็จะเป็น ห้องละ สามพัน นะคะ อยู่ได้สี่คน